สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมา กับเมนูส้มตำแบบบ้านๆนะคะ เป็นส้มตำกุ้งสดนะคะ เดี๋ยวเรามา ไปกันเลยค่ะ
มีในส่วนของมะเขือเทศมะกอกด้วยนะคะ วันนี้เม็ดกระถินเนาะแล้วก็กุ้งนะคะ ที่เราเตรียมไว้แล้วก็เส้นมะละกอ
พริก สามแบบแบบนี้นะคะ เป็นพริกแห้งพริกจินดานะคะ มีจินดาเขียวแดงเนาะจะประมาณนี้นะคะ ก็จะสำหรับ ไม่แบบที่แบบเล็กๆนะคะ จะไม่ได้ ตำเยอะเนาะวันนี้เนาะ แบบ ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ไม่ได้ใส่กระเทียมนะคะ โอเค ตัวนี้เราก็จะได้ทั้งสี เนาะ ตัวนี้ใครที่ทำแล้วแบบ ทำกินเองนะคะแล้วดูไม่น่ากินนะคะ ทำตามแบบวิธีนี้ไปได้เลยนะคะ จะได้แบบ เหมือนร้านนะคะ เหมือนเราไปซื้อเองซื้อที่ร้านเนาะ พูดผิดพูดถูกเลย อันนี้นะคะน้ำตาลเราก็จะประมาณนี้นะคะ จะไม่ได้ออกหวานมากเนาะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นส่วนผสมของ ปลาร้านะคะแล้วจะมีน้ำกระเทียมดองนะคะ หน่อยนึงเนาะอันนี้เราจะใส่แบบเพื่อเพิ่มน้ำนะคะ ลงไปแบบนี้เนาะตัวนี้นะคะคือหลักๆเราต้องการให้มันแบบ เหมือนไปกินที่ร้านประมาณนั้นนะคะโอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่เป็นตัวมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศเราก็จะ เป็นไซส์เล็กๆแบบนี้ก็จะมี ค่อนข้างแบบมีรสเปรี้ยวด้วยนะคะ แต่ส่วนตัวแล้วจะไม่ค่อยชอบ ส้มตำที่รสเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ วันนี้เราก็จะไม่ได้ ตัวนี้อันดับแรกนะคะ เราจะ เอาน้ำเขาออกแบบนี้นะคะ ที่เขานิ่มได้นะคะ ตัวนี้เนาะ คือเราจะต้องการน้ำต้องการเนื้อด้วยนะคะ พอเวลาตำออกมาค่ะ พวกสีพวกความเข้มข้นนะคะ มันจะได้ดูน่าทานเนาะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นปลาร้านะคะ เห็นเล็กๆแบบนี้นะคะ คือนัวมาก คือลองหลายครั้งแล้วนะคะ ติดใจมาก จะใส่ประมาณนี้หนึ่งนะคะ ตัวนี้จะมี อ่าสองสูตรแบบนี้นะคะ อันนี้คือซื้อทานเองนะคะ ไม่ได้ อะไรใดๆนะคะ ติดใจเนาะ โอเค แต่ถ้าใครไม่ชอบกลิ่น นัวนัวแรงๆนะคือ ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่ากลิ่นนัวกลิ่นแรงมากนะคะสำหรับคนที่ชอบปลาร้าแบบนัวๆเลยเนาะ โอเค เราจะได้ประมาณนี้ชูรสนะ ประมาณนี้ โอเค วันนี้เรามีมะกอกด้วยมันก็จะ เพิ่มความเปรี้ยวๆ นัวๆไปอีกนะคะเราจะใส่มะเขือเทศตัวนี้เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะตัวนี้เราจะไม่ได้ตำเขาแล้วนะคะ เราจะแค่คลุกๆโอเค มาดูกันเลยค่ะ นี่ก็ น่าทานแล้วนะคะ เราทำกินเองเนาะ เราปรุง รสชาติตามที่เราชอบได้เลยนะคะ นี่ค่ะนิดนึง จะสังเกตว่าเราจะไม่ได้ใส่น้ำปลา โอเคประมาณนี้นะคะแล้วก็จะ เป็นมะนาว เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการความเปรี้ยวนะคะเราต้องการแค่กลิ่น แล้วก็ความสวยงามแต่เพียงเท่านั้น โอเคเส้นมะละกอนะคะที่เราสับไว้ จะประมาณนี้สำหรับ ที่หนึ่งนะคะ ประมาณนี้ อู้เยอะอยู่นะ โอเคแล้วเราก็จะมาใส่ตัวกุ้งของเราลงไปเลย นี่นะคะ ทำกินเองนะทุกคนนะอย่าซีเรียสนะคะ ประมาณนี้ ขอกุ้งเน้นๆนะคะ ขออีกสอง โอเค มาเลยก็คือ ใส่ตามที่เราชอบนั่นแหละนะคะ เสร็จแล้ว เป็นยังไงบ้างน่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มตัว เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะก็สีเขาจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ก็ใช้ได้นะคะ โอเคเสิร์ฟกันเลยค่ะ ครับครับอืม เป็นไงคะที่นี่ โอ้ย มาค่ะ อืมเป็นไงคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตำกุ้งสดของเรานะคะทานคู่กับขนมจีนนะคะมีสตอเนาะแล้วก็มี ต้นอ่อนนะคะทานตะวันนะคะแล้วก็จะ แก้เผ็ดด้วย ตัวนี้นะคะเป็น หัวกุ้งทอดนะคะแล้วก็ ปลาหมึกแห้งนะคะ น่าทานไหมคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวขอตัวไปกินส้มตำก่อนนะคะยังไงก็ฝาก กดไลค์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้ขอตัวไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ